วันนี้อีสานได้อีหลีจะพามาเบิ่งท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี หรือสนามบินอุดรธานี สนามบินที่คึกคักที่สุดของภาคอีสาน สนามบินอุดรนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงไม่กี่กิโลเมตร เป็นศูนย์กลางการเดินทางสำคัญของอีสานตอนบน และเป็นประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว โดยมีบริการเส้นทางบินภายในประเทศ 5 เส้นทางหลัก ได้แก่ ดอนเมือง สุวรรณภูมิ เชียงใหม่ ภูเก็ต และอู่ตะเภา โดยมี 5 สายการบินที่ให้บริการ คือ การบินไทย ไทยแอร์เอเชีย นกแอร์ ไทยไลออนแอร์ และไทยเวียตเจ็ต ซึ่งในปี 2568 นี้ มีเที่ยวบินเข้าออกรวมกว่า 10,700 เที่ยวบิน และมีผู้โดยสารมากกว่า 1.5 ล้านคนต่อปี หรือเฉลี่ยราววันละ 5,000 คนเลยทีเดียว มากที่สุดในอีสาน ด้วยศักยภาพของทำเลที่ตั้ง อีสานได้อีหลีมองว่าสนามบินอุดรธานีนั้นค่อนข้างมีศักยภาพในการเปิดเส้นทางบินนานาชาติในอนาคต เพื่อเชื่อมอีสานกับเมืองสำคัญในอาเซียน แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไง ติดตามรายการอีสานได้อีหลี เมืองนี้มีอีหยัง ได้ทุกช่องทางของ ISAN Insight นะครับ